ยังคงเป็นประเด็นสุดฮอตอย่างต่อเนื่องสำหรับคดีการสั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอสในเรื่องของการใช้สารเสพติดประเภทโคเคน เพราะตำรวจชี้แจงกรณีไม่แย้งคำสั่งอัยการที่ไม่ฟ้องนายวรยุทธ์โดยอ้างว่าได้รับการยืนยันจากหมอฟันที่ทำการรักษานายวรยุทธ์เมื่อ แปด ปีก่อนว่าสารที่ตรวจพบในร่างกายของนายวรยุทธ์เป็นสารที่ใช้ในการรักษาฟันที่มีส่วนผสมของสารโคเคนอยู่ทำให้ตำรวจสั่งไม่ฟ้องในเรื่องของสารเสพติดจนเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างเหมือนยิ่งชี้แจงพยานหลักฐานยิ่งผูกมัดหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมมากขึ้น ทันตแพทย์หญิงปิยดาประเสริฐสมผู้อำนวยการสำนักทันตสาธารณสุขกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขชี้แจงว่าในปัจจุบันเทคโนโลยีมีความก้าวหน้าและพัฒนาไปไกลมากแล้วดังนั้นจึงไม่มีการนำสารโคเคนที่ถูกระบุว่าเป็นสารเสพติดเข้ามาใช้เกี่ยวกับทางทันตกรรมอย่างแน่นอนปัจจุบันตัวยาที่ทางทันตกรรมใช้สำหรับการรักษาฟันในช่องปากคือยาที่เรียกว่าลิโดคินีนซึ่งเป็นยาชาที่ใช้เฉพาะที่และใช้ในปริมาณที่น้อยมากประมาณ หนึ่งจุดแปด มิลลิกรัม อีกทั้งตัวยาจะออกฤทธิ์ไม่เกิน หก ชั่วโมงเท่านั้นก่อนจะหายไปและไม่สามารถตรวจพบในปัสสาวะได้ขณะที่ทันตแพทย์เผด็จตั้งงามสกุลอุปนายกทันตแพทยสภากล่าวว่าขณะนี้ทันตแพทย์คนที่รักษานายวรยุทธ์นั้นได้ติดต่อมาเป็นการส่วนตัวกับทางกรรมการทันตแพทยสภาท่านหนึ่ง ซึ่งยืนยันว่าไม่มีการใช้โคเคนในการรักษาแต่อย่างใดเพราะคลินิกทันตกรรมหรือในวงการทันตกรรมไม่มีการใช้สารโคเคนอยู่แล้วเพราะเป็นยาเสพติดจะมีการใช้เพียงยาชาที่อนุญาตทางทันตกรรมเท่านั้น สำหรับการประชุมของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงคดีสั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธ์นั้นพลตำรวจเอกสัตวัฒน์ หิรัญบุรณะที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าประเด็นที่สังคมตั้งข้อสงสัยเรื่องของการพบสารโคเคนในร่างกายยืนยันว่าได้รับผลการตรวจเลือดของนายบอสเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยแพทย์จากโรงพยาบาลรามาธิบดีและนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจพบสารในร่างกาย สี่ ชนิดโดย สอง ชนิดเป็นยานอนหลับและกาแฟ ส่วนอีก สอง ชนิดเป็นสารที่เกิดจากการย่อยสลายโคเคนและสารที่เกิดจากการเสพโคเคนร่วมกับแอลกอฮอล์ โดยตำรวจได้เรียกแพทย์ที่ทำการรักษาบอสอยู่วิทยามาให้ข้อมูลซึ่งแพทย์ยืนยันว่าได้ให้ยาบรรเทาอาการอักเสบไม่มีส่วนผสมของสารเสพติดกับบอสซึ่งแพทย์ให้ความเห็นว่าผลการตรวจดังกล่าวอาจเกิดจากยาปฏิชีวนะที่อาจส่งผลลวงต่อการตรวจหรือเป็นสารเสพติดจริงเมื่อนำมาพิจารณาในคณะพนักงานสอบสวนแล้วเห็นว่าสารทั้งสองชนิดไม่ถูกบัญญัติว่าเป็นสารที่ผิดกฎหมายประกอบกับไม่มีหลักฐานอื่นจึงไม่ได้แจ้งข้อหาในความผิดที่เกี่ยวข้องแต่ได้ทำรายงานความเห็นส่งเรื่องไปยังอัยการแล้ว
ถ้ามีหลักฐาน เราก็ต้องเรียน นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับคณะกรรมการคงจะต้องสรุป นะครับแล้วก็มีความเห็น นะครับเพื่อที่จะดำเนินการต่อไป หรือแม้กระทั่งถ้ามีหลักฐานจริงๆเพียงพอ นะครับก็อยู่ในดุลพินิจแล้วก็ต้องดำเนินการถึงอาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่ม ซึ่งอันนี้ยังไม่ถึงนะผมไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า นะครับผมไม่ให้ยังไม่ยังไม่รู้เพียงแต่ว่าผมเรียนแล้วเพราะว่าไม่ได้พบ โคเคนโดยตรง นะครับไม่ได้พบโดยตรง
ส่วนกรณีที่นายศิระเจนจาคะประธานกรรมาธิการกฎหมายยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างอัยการและตำรวจให้ข้อมูลคดีของนายวรยุทธ์จะมีการนัดหมายเพื่อทำการชี้แจงผลการสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้